ที่ โรงแรมนะคะ A-One The Royal Cruise เรียบร้อยเราอยู่ที่ Coco Play นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ เข้าไปดูข้างในนะคะ ตอนนี้เรามี wristband กันทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ wristband ก็คือสามารถมารับที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ได้นะคะเพื่อนๆ เราสามารถรับได้วันต่อวันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ เราก็อยู่ที่ Fat Coco อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่น Coco Play กันอ่ะไปเลยพ่อ ต้องไปเลย
ไปเลย เลขที่เท่าไหร่อ่ะเอ้ยห้ามแยกกันนะ
อันนั้นมันชำรุด
พ่อ ระวังระวังระวัง มาเร็วลูกมาตรงนี้ลูก กาวินได้บ้างนี้ อ๋อต้องเอา
โอ้โหเสียตรง
โอเคไปเลย แทมโบลีนใช่ไหมลูกแทมโบลีนกระโดดเลย นี่เราอยู่ข้างหน้านะคะของ Fat Coco พี่กะทิ เป็นอะไร
ไม่เอามาตรงนี้
เออขายอะไรคะ
ไม่ได้ขายหนูเป็นหมอ
อ๋อเป็นหมอ โอ้ยครับน้องกวิน วิแต่งหน้า นี่จะเป็นโซนของเด็กๆนะคะ ว่าไงครับลูกโอ๊ยเป็นวิศวกรเหรอครับ กำลังทำรถเครนเล่นรถเครนอยู่ เล่นรถเครนอยู่แล้วลูก
ครับ กวินสวัสดีคุณหมอเลย
อยากเป็นอยากเป็นนักดับเพลิง
เฮ้ย อันนี้ผมก็เลียหูตัวเองไม่ได้สิ
อันนี้อันนี้เหมือนแบบ
ไอ้นี่มัน ปอกแมวใช่ไหมครับ เป็นไงครับ
อุ้ยนี่ไง นักดับเพลิงไปซื้อไอติมให้แม่หน่อย
ชอบกวิน อันนั้นระเบิด
ครับ เพื่อนขายไอติมไปซื้อไอติมเร็ว
โอ้ แล้วระเบิดมาเพราะใส่ให้ก่อน โอเค โอเค น้องเมย์วันนี้ค่ะ
ระวังระวัง
แต่หยุดแล้วบอกนะ โอ้ต้องหยุดอ่ะคุณต้องหยุด
มาแล้วครับ ย่า ไปที่เคาน์เตอร์บอกขอขอคีย์การ์ดหน่อย ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปที่ห้องนะคะ ไปไปไปเดี๋ยวพี่เขาเอามาให้เองไปพี่หนุ่ยไปเลย เป็นทะเลหาดจอมเทียนอะพ่อเลยเราได้ห้องอะไรคะเด็กๆหนึ่งสี่สามสองพ่อแตะการ์ดยัง
ฮะหนึ่งสี่สามสองได้ยินว่าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสอง
กวินแตะการ์ดก่อน กวินหยุดมั่งสิลูก ให้มันเป็นเราเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ
Happy birthday to me
ว้า
Happy birthday
วมีเค้กด้วยอย่าจับ
หนูอยากมีเค้กหนูไหม
โอเคโอเค
อันนี้เค้กหนูได้ไหมอ่ะ
Happy birthday
เค้กหนูล่ะ
ชี้หยุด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 
อันนี้เค้กพี่ก็ไปเอาเค้กพี่ไปเลย
อยู่ในห้องเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้มาดูโซนห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ
นี่คือไดร์เป่าผมและนี่ก็คืออ่ะ คืออ่ะสบู่
จะมีอุปกรณ์นะคะ
สบู่อะไร
ครบเลย จะมีไดร์เป่าผมใช่ไหมคะลูก
อือฮึ มี ห้องอาบน้ำ ก็มีโถส้วม
อ่ะเราไปดูห้องนอน มีตู้เสื้อผ้า อย่าไปอย่าไปแกะลูก
คนมาดูนี่
เออทุกคนมาดูนี่อ่ะ
อันนี้เขาอันนี้เขาอวยพรให้ด้วยพ่อ
นี่ไงเราจะมีแบบนี้ด้วย นี่ดูเนี่ย
ข้อดีของการมาในวันตรุษจีน
วิกะทิหยุด ก็วิ่งจะแล้วมันก็จะมีเค้กแล้วก็เขียนกะเอ่อมีแผ่นการ์ดนะคะว่า Happy Birthday เพราะเรามาพักในวันเกิดของพี่กะทิครบเก้าขวบใช่ไหมคะ
Happy birthday
เราอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้ว
กวินจะเอาอะไร
พี่เทียมอะไรอยู่คะ
แบงค์
จะเอาอะไรลูก
พอเปิดที่ริมระเบียงไปเราจะเจอกับท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ฝั่งนู้นจะเป็น Holiday Inn
เอ้ ย หนูพิธีไปนู่นแล้วโอ้ โอ้
นี่ก็เป็นตอนเย็นนะคะพระอาทิตย์อยู่นู่น มาเลย มาเลย สู้ไหวไหม ไม่ไหว เอ้ย มาเลย มาเลย เย้ เอ้ยเอ้ย ลึกไหมลึกไหมยืนได้ปะ ต้องเอาห่วงยางไปแม่จะเอาให้เอาไหม ได้ไปเล่นสไลเดอร์โน้นไหมนั่นน่ะ เอา เอาว่ายไปเลยว่ายไปเลย
อ้าวตรงนี้มันที่นั่งโอ้ใครทำอะไรให้น้อง
เร็วๆ ไม่เป็นไร กั้นหายใจไว้ เร็ว
เมื่อกี้หนูหลับ
หลับตาทำไมล่ะ
ตาแล้วก็มา แล้วมันก็ลง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
อธิษฐาน
อ่ะ Happy birthday to you ขอให้พี่กะทิสุขภาพแข็งแรง เป็นเด็ก เป็นเด็กดี มีแต่คนรัก อ่ะกวิน
ให้น้องจุ๊บหน่อย
กวินอวยพรเจ้ด้วย
ขอให้เจ๊สุขภาพดี ให้เจ๊เรียนเก่ง
โอเค หอมยัง หอมยัง
จุ๊บด้วย
เจ้น้องน้อง
จุ๊บหน่อย
เอออ่ะพ่อมาอวยพรลูกหน่อย
โอ้ยพี่ทิเป็นเด็กดีค่ะ แข็งแรงแข็งแรง มา ชื่นใจ
Happy birthday to you เป็นเด็กดี ใครเห็นใครรักนะลูกนะ
ให้พ่อปูผ้าก่อนเดี๋ยว ตกเตียง
ๆปูผ้าให้มัน
อ่ะ ถ่ายรูปกับเพื่อนหน่อย
เครื่องบินมา ยืนยืน ไอรอนแมน ไอรอนแมน ทำท่าไอรอนแมนเหรอ
ไหนดูหน้าสิ โอ้โห
ลบ ลบไม่ตาย ไอรอนแมนมาแล้ว ร่อนลง โอ้โห ภาพสวยเลย
ไข่ตุ๋น ซูชิ พี่ทีกินอะไรคะลูก โอ้ซูข้าวปั้นนะคะเอ้ย อุ้ย ผัด ข้าว ค่ะ แฮมเป็นไส้กรอก เป็นไข่ ผัดผักรวม อะไรเนี่ย ปลาผัดพริกหยวก แล้วก็มัสมั่นหมู นี่จะเป็น พาสต้าซอสมะเขือเทศ ไก่อบซอสเกรวี่ แล้วก็มันฝรั่งผัด อิ่มแล้วเหรอ?